ทำไมนะคะเขาถึงเงียบหายไปนะคะ อาจจะเป็นคนคุยเป็นแฟนกันเป็นแบบ ใครสักคนที่แบบเป็นคนสำคัญแล้วอยู่ๆเขาก็เงียบหายไปนะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาอีกไหมนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มา10ใบนะจะสับไพ่ก่อนว่าทำไมเขาถึงเงียบหายไปแล้วจะติดต่อมาหาอีกหรือเปล่านะคะ โอเค สำหรับใครนะคะที่อยากจะเช็คดวงปี 2567 นะคะ ในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรืออาจจะอยากดูเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อมาได้โดยการกดลิงก์ใต้โปรไฟล์หรือว่าจะส่งข้อความมาก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปเลือกไพ่กันนะคะ ทำไมเขาถึงเงียบหายไปแล้วเขาจะติดต่อมาอีกไหมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ใบที่1นะคะ เป็น3เหรียญนะคะ ใบที่2เป็นเด็กถือดาบนะคะ ใบที่3เป็น4ไม้เท้า ใบที่5เป็น Queen of Pentacles นะคะ ใบที่6เป็น The Sun นะคะ ใบที่7เป็น King of Wands ค่ะ ไอใบที่6เนาะ อันนี้ใบที่7เป็น Nine of Cups นะคะ แล้วก็เป็น Five of Pentacles Nine of Wands แล้วก็ High Priestess นะคะ โอเค กรณีที่1นะคะ นางงอนอะไรก็ไม่รู้นะคะ อาจจะมีเรื่องงอนก่อนหน้านี้ มีเรื่องให้หงุดหงิดจุกจิกหัวใจอยากจะรู้ว่าตัวเองสำคัญหรือเปล่านะคะ ก็เลยเงียบหายไปนะคะ ในนี้อันนี้คือกรณีแรกนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเงียบหายไปแล้วคุณไม่ง้อนะคะ คุณแบบว่า อาจจะอยากแบบห่างหรือเปล่า คุณเข้าใจผิดสถานการณ์คุณเข้าใจผิดนะคะ เขาก็ทักมาหาคุณอยู่ดีนะคะ กลับมาอยู่ดีนะคะ จะทักมาช่วงไหนนะคะ ก็ไม่ได้เกินแบบประมาณ 1-3 วันประมาณนี้แล้วนะคะ ก็แบบทักมาแล้วนะคะ แล้วก็2นะคะ อีกกรณีนึง อันนี้แบบน่ากลัวนิดนึงนะคะ คือเขาอาจจะมีคนคุยหลายคนนะคะ โดยที่เขาเนี่ยยังไม่ได้เลือกใครเลยนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่มีใครที่แบบสำคัญที่สุด คือคุยไปก่อนก็เลยมาหายหายยังไม่ได้จริงจังมากนะคะ ในกรณีแรกเนี่ยนะคะ ที่แบบว่างอนเนี่ยอาจจะแบบเป็นแฟนกันแล้วเนาะ แต่ในกรณีที่2เนี่ยอาจจะเป็นคนคุยนะคะ เพราะว่าใครมันขึ้นมาแบบประมาณ2สถานการณ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เงียบเงียบถ้าเกิดว่าเราทำให้เขางอนเราก็งอนะคะ ในส่วนในกรณีที่อาจจะเป็นคนคุยแล้วเขาเงียบๆหายๆก็ไม่ต้องมาคิดอะไรมากนะคะ ก็หันกลับมาสนใจชีวิตของเรานะคะ ถ้าเขายังไม่ได้ซีเรียสเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราก็ไปทำงานของเรานะคะ โอเคสำหรับใครอยากปรึกษาดวงส่วนตัวก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ